ลงวะเนี่ยใครลงอยู่นะเต๋าอะ
ครับครับ
ลงอยู่ไหนเมือง
ทนายเหี้ยนั้นตายแล้วนะ
ตัวตัวแอสซินลง
เลือดให้หน่อยหิวให้หน่อย บอกให้หิวเลือดให้ไม่ได้ไม่ได้ให้ไม่ได้ให้ใส่กันเวท โอ้โหเจลา
กูอยู่กับมึงเนี่ย
โอ้โหบอกให้หิวให้ไม่
เออ
ได้สบาย
เดี๋ยวไอ้บ้านอยู่ไหน
<laughs>
ไหนวะ ไหนวะ เขากลางเลยเหรอข้างบนเนี่ยเหรอ แตกไอ้สัตว์
มันแตกแล้วตัวตรงเนี้ย
ยังยัง
โอ้
เดี๋ยวนี้สั่งคิวสั่งได้ด้วย
ดิดแล้ว
ใช่เหรอ
เรียบร้อยดิดแล้ว ก็ไม่เท่าไหร่
แก
ไม่เท่าไหร่หมดไปเท่าไหร่ละ
หมดยาแดงไปหกสิบสี่แม็กยี่สิบแค่นี้
เยอะเกินอ่ะ ลงเยอะเกินอ่ะ
อ่า อันนี้ตัวนี้ผมไป